เข้าสู่ช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสอย่างนี้ ถ้าให้คิดถึงสัตว์ได้หนึ่งชนิดก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเจ้ากวางเรนเดียร์นั่นเองนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินตำนานนะคะว่า พอเข้าสู่เทศกาลนี้เจ้ากวางเรนเดียร์ก็จะทำหน้าที่ในการเหาะรถลากเลื่อนบรรทุกของขวัญ เพื่อให้ซานตาคลอสนำไปมอบให้เด็กๆในวันคริสต์มาสอีฟ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นพลังที่วิเศษมากๆเลยนะคะ และเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าความพิเศษของเจ้ากวางเรนเดียร์ในชีวิตจริงเป็นอย่างไร วันนี้สาระ MHESI จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ ข้อแรกเป็นนักเดินทางท่องโลก เจ้ากวางเรนเดียร์นะคะ สามารถเดินทางได้ไกลเกือบ 5,000 กิโลเมตร ซึ่งเป็นรองแค่วานหลังค่อมที่ทำสถิติได้ไกลถึง 8,000 กิโลเมตรค่ะ ข้อ 2 เป็นนักวิ่ง โดยเจ้ากวางเรนเดียร์นะคะ สามารถวิ่งได้เร็วถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ข้อ 3 เป็นนักทนความหนาว โดยเจ้ากวางเรนเดียร์นะคะ มีขนที่เป็นโพรงดักอากาศ ทำหน้าที่เป็นฉนวนป้องกันอุณหภูมิได้ดีมากๆเลยค่ะ และข้อ 4 เป็นนักว่ายน้ำ เจ้ากวางเรนเดียร์นะคะ สามารถว่ายน้ำได้คล่องแคล่ว แม้จะมีน้ำหนักตัวเฉลี่ยมากถึง 170 กิโลกรัม สามารถว่ายน้ำได้เร็วถึง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ถึงซานตาคลอสจะให้แต่ของขวัญ แต่หัวใจฉันนั้นมีให้แต่เธอนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากรู้ และอยากให้เราพาไปหาคำตอบ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้ววันนี้แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการสาระ MHESI ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย